ราหูย้ายราศีในครั้งนี้เป็นปรากฏการณ์ที่สำคัญอย่างยิ่งในวงการโหราศาสตร์ไทย เพราะดาวราหูนั้นมีพลังลึกลับในด้านการเปลี่ยนแปลงและพลิกผันโชคชะตาของคนเราอย่างรวดเร็วและรุนแรง หากคุณเกิดในราศีที่ได้รับผลกระทบจากราหูย้ายครั้งนี้ เตรียมตัวรับโอกาสทองที่กำลังจะมาถึง พร้อมทั้งพิธีกรรมเรียกโชคลาภที่จะช่วยเสริมความมั่งคั่งให้มั่นคงในเวลาเพียง 21 วัน เชื่อเถอะว่าดวงชะตาของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด พระจันทร์และดวงดาวที่โคจรในเวลานี้ได้ส่งสัญญาณบอกว่า โชคชะตาจะเปิดรับโอกาสใหม่ๆ พร้อมพลังจักรวาลที่พร้อมสนับสนุนให้ความสำเร็จเป็นไปอย่างราบรื่น แต่คำถามก็คือ คุณพร้อมหรือยังที่จะคว้าโอกาสนี้ และเปิดใจรับโชคลาภที่มาอย่างไม่คาดฝัน ลองมาฟังวิเคราะห์แต่ละราศีที่จะได้รับผลแรงจากราหู และพิธีกรรมที่เหมาะสม เพื่อเสริมดวงให้รุ่งโรจน์แบบมั่นคงในระยะยาว ตามหลักโหราศาสตร์ไทยแท้ พร้อมคำแนะนำปฏิบัติที่ง่ายและได้ผลจริงสำหรับ 4 ราศีที่ควรเตรียมตัวรับความมั่นคงและโอกาสทองในช่วงนี้ ประกอบด้วย ราศีเมษ ราศีกรกฎ ราศีตุล และราศีมังกร บุคลิกภาพของทั้ง 4 ราศีนี้ สะท้อนความกล้าหาญ ความอ่อนโยน สมดุล และความมุ่งมั่นตามลำดับ โดยมีดาวราหูส่งผลให้การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันในเรื่องการงานและการเงิน คนราศีเมษที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้นำ มีพลังและความกระตือรือร้นสูง จะได้รับโอกาสเลื่อนตำแหน่ง หรือเปิดธุรกิจใหม่ที่ให้ผลกำไรงดงาม ราศีกรกฎผู้มีใจอ่อนโยนและรักครอบครัว จะได้รับข่าวดีเกี่ยวกับการเงินที่คาดไม่ถึง เช่น ได้รับมรดกหรือโอกาสลงทุนระยะยาวที่คุ้มค่า ส่วนราศีตุลซึ่งมีนิสัยรักความยุติธรรมและสมดุล จะพบกับโอกาสเจรจาธุรกิจใหม่ๆ ที่ช่วยเสริมสร้างรายได้อย่างมั่นคง แล้วราศีมังกรผู้มีความรับผิดชอบสูงและวางแผนชีวิตดี จะก้าวผ่านช่วงเวลาท้าทายไปสู่ความสำเร็จที่มั่นคงมากขึ้น การวางแผนและการใช้ปัญญาจะเป็นกุญแจสำคัญในการคว้าโอกาสนี้อย่างเต็มที่ โหราศาสตร์ไทยชี้ชัดว่า ดาวราหูที่เคลื่อนย้ายในช่วงนี้ เปิดประตูใหม่ในลัคนาชีวิต และอาจกระทบถึงสูตรกรรมเก่าที่ถูกซ่อนไว้ทำให้เกิดการสะสางปัญหาในอดีตที่เคยก่อไว้ พร้อมทั้งส่งพลังบริสุทธิ์ให้ผู้ที่พร้อมปล่อยวางและทำบุญปรับทิศชีวิต เพื่อการเจริญเติบโตในด้านการเงินความมั่งคั่ง นอกจากนี้การใช้สีมงคลประจำราศี เช่น สีแดงสำหรับเมษ สีขาวสำหรับกรกฎ สีชมพูสำหรับตุล และสีน้ำตาลสำหรับมังกร เป็นอีกหนึ่งวิธีเสริมพลังดวงชะตาในช่วงเวลานี้ และช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจ พร้อมรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามา อย่างไรก็ดี โอกาสมักมาพร้อมกับอุปสรรครอคอยอยู่เสมอ คุณอาจพบความยุ่งยากที่มากับการเปลี่ยนแปลงของราหู เช่น ความเครียดจากงานที่เพิ่มขึ้น หรือข้อขัดแย้งทางการเงินที่ต้องแก้ไขอย่างอดทน ความเข้าใจในดาวเคราะห์ที่ส่งผล เช่น การถูกกระทบจากดาวเสาร์และดาวอังคารในตำแหน่งที่ไม่สมดุล อาจทำให้พลังงานบางส่วนดูเหมือนติดขัดหรือหยุดชะงัก ดังนั้น การจัดพิธีกรรมเสริมดวงจึงเป็นหนทางหนึ่ง ที่ช่วยปลดปล่อยพลังลบ และเสริมพลังบวกให้การงานและการเงินไหลลื่นขึ้น โดยเฉพาะพิธีเรียกโชคเสริมทรัพย์ที่ง่ายและใช้เวลาไม่นาน แต่ส่งผลลัพธ์ที่ชัดเจนในระยะเวลาเพียง 21 วัน พิธีเรียกโชคเสริมทรัพย์ที่แนะนำสำหรับช่วงนี้ คือการบูชาเทพเจ้าแห่งโชคลาภและตั้งโต๊ะบูชาที่บ้านหรือที่ทำงานอย่างเรียบร้อย เริ่มโดยจัดเตรียมพานพุ่มเงินพุ่มทอง ผลไม้ 9 อย่าง เช่น มะพร้าว แตงโม ส้ม กล้วย ลำไย มะละกอ องุ่น และน้ำผึ้ง จุดธูปเทียนสีทอง 9 ดอก วางในทิศทางที่เหมาะสม เช่น ทิศตะวันออกหรือทิศเหนือ ซึ่งเป็นทิศแห่งโชคลาภและความสำเร็จ โดยวันและเวลาที่เหมาะสมสำหรับทำพิธี คือวันพฤหัส ซึ่งเป็นวันของดาวพฤหัส ดาวแห่งโชคลาภและการขยายตัว เพื่อเสริมพลังบารมีและดวงชะตาให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็ว ขั้นตอนในการทำพิธีนั้น ควรเริ่มจากการล้างมือและหน้าด้วยน้ำสะอาด แล้วตั้งใจจุดธูปเทียน นมัสการเทพเจ้าอย่างเคารพ พร้อมสวดคาถาเรียกทรัพย์ เช่น โอม สุภะนะมะพะทะ อธิษฐานขอให้โชคลาภไหลมาเป็นล้านล้าน ด้วยจิตใจมั่นคงและเปิดกว้าง หลังจากนั้นให้ตั้งจิตในทางบวก นั่งนิ่ง ๆ และจินตนาการถึงความมั่งคั่งและความสำเร็จที่กำลังเข้ามาในชีวิต ดอกไม้และผลไม้ที่ถวายแล้วนำไปวางในสถานที่สะอาด หรือหากเป็นไปได้ให้นำไปถวายวัดเพื่อเสริมบุญบารมี เมื่อทำต่อเนื่องกันครบ 21 วัน คุณจะเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังงานที่เปลี่ยนแปลง และโชคลาภที่เข้ามาได้อย่างชัดเจน นอกจากพิธีเรียกโชคแล้ว การปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันก็สำคัญไม่น้อย ควรรักษาความซื่อสัตย์ในการทำงาน ทำบุญสม่ำเสมอ และหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายฟุ่มเฟือยในช่วงนี้ เพื่อให้พลังที่เสริมเข้ามาไม่รั่วไหลไปอย่างรวดเร็ว อีกทั้งอย่าลืมสวมใส่สีมงคลที่ช่วยเสริมพลังตามราศีของตน เพื่อช่วยเสริมความมั่นใจและสมดุลพลังงานในร่างกายอย่างเต็มที่ ระยะเวลาของพิธีเรียกโชคเป็นกุญแจสำคัญ เพราะ 21 วันคือช่วงเวลาที่ยาวพอที่จะปรับสมดุลของพลังงาน และเริ่มผลิตดอกออกผลในชีวิตจริง คนที่ทำพิธีด้วยจิตใจบริสุทธิ์และเชื่อมั่นในพลังของจักรวาล จะพบว่าชีวิตเริ่มมีโอกาสใหม่ๆ เข้ามาอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเรื่องงานที่รุ่งเรือง การเงินที่มั่นคง และความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น ถือเป็นการเริ่มต้นปีใหม่อย่างมั่นคงและรุ่งเรืองตามแบบโหราศาสตร์ไทยแท้ ดังนั้นอย่ารอช้ารีบเริ่มพิธีเรียกโชคตามขั้นตอนที่แนะนำและเตรียมรับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในชีวิต เพราะราหูย้ายราศีได้เปิดประตูแห่งโชค และคุณเป็นหนึ่งในผู้ที่ถูกเลือกให้โชคชะตาเปลี่ยนแปลงไปในทางบวก ขอให้ทุกคนที่เกิดใน4ราศีนี้อยู่ในช่วงแห่งความสุข ความมั่งคั่ง สุขภาพแข็งแรง และประสบความสำเร็จในทุกด้าน ชีวิตเจริญรุ่งเรืองกว่าที่เคย เป็นเครื่องหมายว่า ดาวราหูได้ส่งพลังสนับสนุนให้แล้ว ไม่ว่าคุณจะอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านใด ก็ขอให้มั่นใจว่า ความสำเร็จและโชคลาภอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม จงเชื่อมั่นและเปิดใจรับสิ่งดี โชคลาภไม่เคยคอยนาน หากพร้อมแล้วให้เริ่มลงมือทำด้วยจิตใจบริสุทธิ์ทำพิธีด้วยความศรัทธา แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนแปลงอย่างน่าอัศจรรย์ใน 21 วันข้างหน้า สาธุ ขอให้โชคดีและร่ำรวย ปลดล็อกชีวิตสู่ความสำเร็จที่แท้จริง